สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงขนุนนะคะ แกงขนุนอ่อน ใส่ ซี่โครงหมูนะคะ พี่หอมก็เคยแกงมาแล้วนะคะ ขนุนแต่ไม่ได้แกงใส่ซี่โครงนะคะ วันนี้จะมาแกงใส่ซี่โครงหมูนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนุนนะคะ ขนุนลูกนี้อ่อนนะคะ แต่ดูจะใหญ่นะคะ จะมีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ พริกนะคะ นี่ใช้พริกแห้งนะคะ ถ้าแกงใส่ หมูนี่ที่ทางบ้านพี่หอมนี่เขาจะใช้พริกแห้งนะคะ มะเขือเทศค่ะ จะมีเม็ดผักชี กะปินะคะ นี่ก็จะเป็นซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปอกขนุนนะคะ ปอกขนุนเนี่ย ต้องปอกผ่านน้ำนะคะ เพราะว่าขนุนเขาจะมียางนะคะ วันนี้พี่หอมจะไม่ใส่ถุงมือนะคะ ขนุนนี่เป็นขนุนอ่อนนะคะ อ่อนมากๆ เขาก็จะยางเยอะนะคะ ขนุนลูกนี้เขาก็จะเริ่มมีเม็ดนะคะ มีเม็ดอ่อนๆ แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปพี่หอมกินกันสองคนกินไม่หมดค่ะ จากนั้นก็มาผ่านะคะ มาผ่าแล้วก็มาปอกเปลือก นี่นะคะ ก็ปอกเปลือกแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ดนี้ออกนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีกันแล้วกันนะคะ ตอนที่พี่หอมทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว วิดีโอมันจะยาวนะคะ นี่พี่หอมก็ตั้งน้ำไว้นะคะ ก็เขาก็เริ่มเขาร้อนแล้วนะคะ เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เริ่มจะเดือดนิดหน่อยแล้ว ทีนี้พี่หอมก็จะนี่นะคะ ขนุนที่เรา เอาไปปอกแล้วก็เราก็เอาข้างในมันนะคะ สั่ง เอาแกนข้างในมันออกนะ แล้วเราก็หั่นนะ ก็แล้วแต่นะคะ บางบ้านเขาก็จะหั่นให้เป็นฝอยๆให้เล็กกว่านี้นะคะ แต่ พี่หอมชอบเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาขนุน ลงไปต้มให้เขาเปื่อยกันนะคะ ก็เราก็จะต้มขนุน ให้เขาเปื่อย เราถึงค่อยจะใส่ซี่โครงหมูนะคะ ถ้าเราใส่ไปพร้อมกันเนี่ย อาจจะทำให้ขนุนเขายังไม่เปื่อยนะคะแกงขนุนเนี่ยจะต้องให้ขนุนเปื่อยกันนะคะไม่งั้นจะเหนียวนะคะจะกินไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ขนุนเขาก็เริ่มเปื่อยนิดหน่อยแล้วนะคะพี่หอมก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปเคี่ยวเลยนะคะ ก็จะกดให้เขาจมน้ำนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันค่ะ เราก็จะใส่ตะไคร้นะคะ จะใส่ตะไคร้ที่เราซอยไว้ แล้วก็กระเทียมหอมแดงใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปโขลกเลยนะคะ พริกก็เหมือนกันนะคะพริกนี่เดี๋ยวจะตัดก่อนนะคะเพราะว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่มันจะโขลกยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่โขลกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเรามาใส่กะปิกันนะคะ โขลกน้ำพริกโขลกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่กะปิกันค่ะ ใครจะใส่เกลือสักหน่อยก็ได้นะคะแต่พี่หอม ไม่ใส่นะคะเกลือ เราก็เคี่ยวซี่โครงหมูเข้าเปื่อยแล้วนะคะ จากนั้นใส่น้ำพริกแกงเลยนะคะ ใส่น้ำพริกแกงแล้วพี่หอมก็จะเร่งไฟขึ้นนะคะเมื่อกี้เราเคี่ยว ซี่โครงเนาะ เราก็เคี่ยวด้วยไฟกลางๆ จากนั้นก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ นั้นก็จะใส่มะเขือเทศเลยนะคะ พี่หอมจะใส่น้ำปลานะคะ จะใส่น้ำปลาลงไป เพราะพี่หอมไม่ได้ใส่เกลือนะคะ ก็เลยใส่น้ำปลาเข้าไป เกลือใน control ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราชิมในความร้อนตรงนี้พอเรามาอุ่นอย่างพรุ่งนี้เนี่ยจะเค็มมากเลย จากนั้นก็จะใส่นี่นะคะต้นหอมผักชีแล้วก็ใบชะพู ถ้าใครมีชะอมก็ใส่นะคะชะอม แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นเรามาตักเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแกงขนุนใส่ซี่โครงหมูค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ